มามาวันนี้เพิ่งยกเตามาเอาไปไหนอะ
เดี๋ยวมาแม่อืมเราต้องไปเอาของอีกมั้ง
ไปเลยเหรอ อ่ะลองเตาลูกค้าแจ้งว่าอะไรวะ
หม้อดำค่ะ ไฟไม่แรง
อันนี้จัดการเอาใยแมงมุมออกจากท่อหรือยังยังใช่ไหมอ่ะลองก่อนแล้วคอยมาซ่อม
ยังค่ะอันนี้ให้ลองเทสดูก่อน
ปิดอันนั้นก่อนไปเดี๋ยวมันตีกลับ
ดีดีดีก่อน
ติดไหม อ่ะสปาขาดละ
ไม่ติดเลย
ปิดถังแก๊สก่อนไม่ไม่ปิดถังแก๊สก่อน
แล้วเปิด
แล้วไล่แก๊สออกจากให้หมดก่อนเดี๋ยวพี่จะบอกอ่ะไล่แก๊สออกให้หมดก่อนอ่ะปิดตะแคงขึ้นสาย
แก๊สออก
spark ขาดละไม่เชื่อดู
เดี๋ยวเอาสายนี้ก่อน
เนี่ย เนี่ยไฟตีกลับสาย spark ขาดเองเชื่อพี่ไหม
เชื่อ ไม่ไม่ออก
อ่ะตะแคงขึ้น
ระวังขาฝั่งนี้
ร้อนไหมร้อน
มาดูมาดู นี่ขาดจริงๆด้วย
อืมกรอบเลยอ่ะ
เนี่ยไฟตีกลับเกิดจากใยแมงมุมอ่ะเปลี่ยน spark ใหม่หนึ่งตัว เนี่ยเห็นไหมใยแมงมุมอ่ะทำให้เปลวเป็นสีส้มเอาออก ไม่ไม่เอา เอาก้านธูปจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นพวกเนี้ยมันไม่ค่อยเหนียวมันจะไม่มันจะออกไม่หมด เห็นไหมมันออกไม่หมดถ้าเป็นถ้าเป็นไม้อ่ะมันจะออกหมดอ่ะตัวล่อ
จะล่อเยอะอย่างเงี้ยแย่แย่เข้าไป
อย่าในนี้เลยวะ
เดี๋ยวเปลี่ยน spark ตัวหนึ่งคว่ำเตาเลยทั้งนั้นคว่ำเตาเลยนี่ฝั่งนี้นี่ไง
ให้บอสปัดผัดเปลี่ยน
เนี่ยสาเหตุเกิดจากใยแมงมุม อยู่ในท่อ
ไม่ แล้วพอติดแล้วมันแก๊สมันตีออกข้าง
ใช่
ไม่เลย
เห็นไหมเนี่ย
อืมขี้หู
แค่นี้เอง เปลวส้มปุ๊บ อ่ะเปลี่ยน เอา spark ตัวใหม่ออกมายัง
จักแต่เอาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพี่ไป อันนี้ spark ตัวใหม่ลงลงลงแล้ว เนี่ย ดำๆอ่ะเนี่ย นี่ไฟตีกลับเกิดจากใยแมงมุมอยู่ในท่อ spark แล้วก็สายไหม้ นะ ไฟตีกลับทำให้ตัวสายล่อล่อไฟตัวนี้เขี้ยว spark อ่ะมันไหม้แล้วก็จุดเตาไงก็ไม่ติดต้องใช้ปืนจุดเอาอ่ะ ทำเสร็จแล้วมาดูกัน เสร็จแล้ว เดินกลับไปคืน ปรับปรับเปลวหน่อยเว้ย ปรับอากาศ พากันพูดประสานเสียงนะว่าเอามาทำไม
อ่า ยังยังยัง
ลอยลอยลอยดำดำแมน
อ้าว ไปสวยงาม
อ่ะปัดปากกาเรียบร้อยจบเคลียร์นะเปลี่ยน spark แล้วก็เอาแยมมุมออกจาก spark แค่นั้นจบ
รู้เรื่องรู้เรื่องไม่ต้อง
อ่ะโทรบอกลูกค้า